โยสวัสดีครับ ผมแดนสติกเกอร์ เดี๋ยวพามาดูอีกหนึ่งโรงงานนะ เป็นโรงงานที่ทำเครื่องพิมพ์สามมิติ ได้ทั้งพิมพ์โลหะ ได้ทั้งเทคนิคต่างๆ เยอะไปหมดเลย ไปดูโชว์รูมเขาดีกว่า โผล่เข้ามาก็เจอตัวนี้เลยนี่ เห็นไหมเพื่อนๆ สูงสองเมตรสิบเลยนะ เขาเรียกว่าพิมพ์ระบบ เอ บี เอส นะ เส้น เอ บี เอส เนี่ย สูงสองเมตรสิบเซนเนี่ย เขาบอกตัวนี้เขาพิมพ์อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอง โหดป่ะ ยังไม่พอตัวนี้สูงประมาณเมตร อ่ะสองเมตรสิบเหมือนกัน ตัวนี้ก็พิมพ์อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วดูดิ งานพิมพ์สามมิติทำอะไรได้บ้าง พิมพ์เฟอร์นิเจอร์ ทั้งชุดเนี้ย พิมพ์สามมิติ
无论是 F D M 还是说这个我们说
ดูดิ นี่ ดูดิเพื่อนๆ
做异形非常轻松，
เครื่องพิมพ์สามมิติพิมพ์ได้หมดเลย
一台机器可以顶几个老师。
รวมถึงพวกเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ก็พิมพ์มาจากเครื่องพิมพ์สามมิติ ป่ะ เดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวในโชว์รูมเขา นี่งานเครื่องพิมพ์สามมิติทั้งนั้นเลย ตัวใหญ่นะ ตัวนี้ก็สูงประมาณสักเมตรเจ็ดสิบเซน แล้วดูโชว์รูมเขา พิมพ์ได้สวยๆเยอะๆ คราวนี้ที่นี่เขามีหลายเทคนิคนะ ไม่ว่าจะเป็นงานพิมพ์แบบ เอฟ ดี เอ็ม เรซิน งานพิมพ์แบบเส้น ที พี ยู เยอะไปหมดเลยเพื่อนๆ พิมพ์ได้ได้แม้กระทั่งแบบเซรามิกอะนี่ ที พี ยู งานพิมพ์รองเท้า ดูดิ เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้หมดแล้ว นี่หน้ากากนิ่มๆเลยนะเนี่ยงอได้ไม่หัก งานพิมพ์ ที พี ยู คือมันล่วงได้ไม่หักไม่แตกเพื่อนๆเห็นป่ะเนี่ยกดอย่างเงี้ยไม่แตก อันนี้พิมพ์ได้มาจากเครื่องพิมพ์สามมิติ จะโยนอย่างนี้ก็ไม่แตกเห็นป่ะโยนได้เลย มันอยู่ที่เส้นที่เราเอาไปใช้พิมพ์อย่างรองเท้านี่ไม่ต้องพูดถึงเหยียบได้เลยเพื่อนๆเห็นป่ะพิมพ์ยังไงก็ไม่แตกโยนได้เลย บิดงอได้รองเท้าไม่มีปัญหา งองออย่างนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆดูนะเนี่ยใส่ได้จริง เดี๋ยวผมจะโยนให้ดูนะ อันนี้รองเท้าก็พิมพ์ได้มาจากเส้น ที พี ยู เพื่อนๆโยนเลยปึกมันก็เหมือนรองเท้าธรรมดาทั่วๆไปเลยเนี่ยเหยียบได้ กดได้ไม่แตกไม่หัก อยู่ในอุตสาหกรรมผลิตรองเท้าหนังกระเป๋า หมอน รวมไปถึงโคมไฟต่างๆเพื่อนๆดูนะ พาร์ทชิ้นต้นแบบรถยนต์อะไหล่รถยนต์เพื่อนๆดูดิ รวมไปถึงงานเกี่ยวกับการแพทย์ สมองพิมพ์มาจาก อันนี้น่าจะมาจากเส้น อ่า พี แอล เอ รถคันนี้ทั้งคันก็พิมพ์มาจากเครื่องพิมพ์ ยู วี อ่า เครื่องพิมพ์สามมิติ รถคันนี้ทั้งคันก็พิมพ์มาจากเครื่องพิมพ์สามมิติเพื่อนๆ ดูสิ รูปกระต่ายนี้ก็พิมพ์มาจากเครื่องพิมพ์สามมิติ
非上市嘛，上市你说了。
พิมพ์เหล็กก็ได้นะนี่เหล็ก
还到一会儿你不行，撤一个，撤三百多。
เครื่องพิมพ์สามมิติไม่ได้พิมพ์ได้แต่เหล็กอย่างเดียวนะมันไปพิมพ์โมแม่พิมพ์เหล็กพวกนี้ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวให้ฟังนะ นี่เกิดจากการพิมพ์เหล็ก
这个金属的这个做模具，这个
นี่
金属
เหล็กอลูมิเนียม
金属的模具就是的话，
ทองแดง
你首先啊，很多你用机加工的话，你像那种是没法加工出来的，
สำหรับนี่จรวดอันนี้ก็พิมพ์มาจากเครื่องพิมพ์สามมิติเพื่อนๆ
知道吧？包括这个只是其中一部分。
แข็งโป๊กๆเลย
你怎么还打别人家的孩子？
ชิ้นงานได้โคตรคมเลยนะงานพิมพ์สามมิติของเขาอะ นี่ด้วย อันนี้เป็นโมทำรองเท้าที่พิมพ์มาจากเครื่องพิมพ์สามมิติแบบเหล็กสำหรับไปฉีดพวกยางพวกโมอะโมแม่พิมพ์ ของไนกี้ เห็นไหม เพียบเลย พิมพ์ชิ้นส่วน
对，关键这个要不要做支撑呢？不需要，有些要。哎，有一。